สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามมาเจอกับครูปอในวิชาแรกนะคะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าสิบแปดนะคะ เปิดไปที่หน้าสิบแปดสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมแสนสะดวกนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะขนส่งสินค้านะคะอ่ายานพาหนะขนส่งสินค้านะคะถ้าเป็นทางบกนะคะเราก็จะใช้เป็นรถบรรทุกอ่ารถยนต์นะคะอ่าจะเป็นการขนส่งให้เรานะคะอ่าแต่ถ้าเป็นทางน้ำเราก็จะใช้อะไรคะเรือนะคะนักเรียนเราก็จะใช้เรือนะคะในการบรรทุกอ่าบรรทุกของนะคะเพื่อนำจะไปยังไปส่งให้เรานะคะอ่า และถ้า นักเรียนดูที่หน้าสิบแปดนะคะโจทย์ก็จะมีอยู่ว่าให้นักเรียนใช้สีเทียนลากเส้นพารถบรรทุกและเรือสินค้าไปส่งสินค้าตามทิศทางลูกศรที่กำหนดเริ่มจากหนึ่งถึงเก้าแล้วคัดคำศัพท์นะคะอ่านักเรียนดูสิคะจากจุดเริ่มต้นแต่เขาจะมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนใช่ไหมคะนักเรียนต้องมาดูช่องตรงนี้ก่อน อ่าเลขหนึ่งจุดที่หนึ่งเขาให้ไปตรงจุดที่สองเขาให้ไปตรงจุดที่สามไปตรงจุดที่สี่ทำไมคะอ่าลงมาข้างล่าง ห้าไปตรงนะคะหกลงมาข้างล่างอ่าตามอ่าเครื่องหมายนะคะสัญลักษณ์ของลูกศรนี่เลยค่ะเรามาลองมาทำกันนะคะอ่ารถบรรทุกจะส่งสินค้าไปยังห้างสรรพสินค้า จุดที่หนึ่งเขาบอกว่าอ่าไปตรงก่อนนะสัญลักษณ์บอกว่าไปตรงก่อนสองก็ทำไมจุดสองก็ต้องไปตรงอ่าลากตามครูปอนี่เลยก็ได้นะคะอ่าสามก็ไปตรงอ่าพอสี่ให้พอมาถึงจุดที่สี่ก็ลงมาข้างล่างตามสัญลักษณ์เลย พอที่ห้าจุดที่ห้าจุดนี้นะคะ จุดที่ห้าให้ไปตรงอ่าจุดที่หก ลงมา จุดที่เจ็ด ลงมา จุดที่แปดไปตรงจุดที่เก้าก็ลงมาอ่าถึงพอดีห้างสรรพสินค้าอ่าให้นักเรียน ดูสัญลักษณ์ตามนี้นะคะอ่าลูกก็ดูนี่เลยอ่าต่อไปข้อสอง เรือสินค้าให้เรียนดูตามสัญลักษณ์นี่เลย อ่าไปตามจุดที่ครูปองอ่าทำเป็นตัวอย่างให้เมื่อกี้นะคะอ่า แล้วให้นักเรียนเขียนตามรอยนะคะคำแรกก็คือรถบรรทุก คำที่สองเรือสินค้า อ่า วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับยานพาหนะและการขนส่งสินค้านะคะ ถ้าทางบกเราก็จะใช้เป็นพวกรถยนต์นะคะ รถบรรทุกนะคะ หรือแม้กระทั่งรถจักรยานยนต์ก็ขนส่งได้นะคะ เช่นไปรษณีย์ของเราหรือว่าพัสดุนะคะ เขาก็จะมีการใช้รถจักรยานยนต์ในการขนส่งนะคะ ถ้าเป็นทางบก แต่ถ้าเป็นทางน้ำก็คือใช้เรือได้อย่างเดียวนะคะอ่า การขนส่งของเรานะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสาม มาเจอกับครูปอนะคะ ในวิชาพัฒนาภาษาไทยค่ะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้า สี่สิบสอง นะคะ หนูรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะต้องเขียนเติมคำให้สมบูรณ์และหัดอ่านนะคะ และระบายสีภาพให้สัมพันธ์กับคำนะคะอ่าคำแรกนะคะ อ่านว่า แบ่งปัน แบ่งปัน ให้เรียนเติมคำให้สมบูรณ์ก่อนนะคะ ดูตัวอย่างจากคำที่นี่นะคะ แบ่ง ปัน แล้วลูกก็เอามาเติมคำที่หายไปนะคะอ่าแล้วมาดูที่รูปนะคะ นักเรียน รูปไหนคะ ที่สัมพันธ์คำว่าแบ่งปัน รูปไหนคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปไหนคะ อ่าถ้าก็คือเป็นรูปนี้เนาะ แบ่งปันกันนะคะ ฉันแบ่งของเล่นให้เธอนะ อ่า แบ่งปัน อ่า นักเรียนก็ระบายสีรูปภาพนี้เลยนะคะ คำต่อไป ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ อ่า เขียนคำที่หายไปเลยค่ะ อ่า แล้วมาดูภาพสิคะ ภาพไหนที่สัมพันธ์กันคะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ อ่า นี่ไงคะ นี่ สองคนนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดโต๊ะอาหารนะคะ อ่า อีกคนก็ช่วยเพื่อนนะคะ ที่โดนอะไรลูก อ่า โดนลูกฟุตบอลเนาะ อ่า ก็ช่วยเหลือกันนะคะ ให้เรียนระบายสีสองรูปนี้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วให้ไปต่อกันที่หน้า สี่สิบสาม นะคะ วันนี้ทำสองหน้านะคะ สี่สิบสาม นำคำที่กำหนดเขียนไว้ในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพและอ่านตามครู อ่า ดู ดูรูปแรกนะคะ อ่า จะมีคำคำว่าไก่ งัว ผัก อีกครั้งนะคะ ไก่ งัว ผัก อ่า ประโยคแรก พี่กุ้งเลี้ยง เลี้ยงอะไรลูก เลี้ยงไก่ อ่า เอาคำว่าไก่เขียนลงไปเลยค่ะ อ่า พี่กุ้งเลี้ยงไก่ ไก่ออกไข่ทุกวัน อ่า ก็เขียนคำว่าไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่ ไก่ออกไข่ทุกวัน คำต่อไป ลุงต้นเลี้ยงอะไรลูก ลุงต้นเลี้ยงอะไรคะกำลังรีดนมอะไรเนี่ย นมงัวอ่าลุงต้นเลี้ยงงัว งออัวงัวอ่า แม่งัวให้น้ำนมไว้ดื่มไว้ดื่มและขายอ่ะ เขียนต่อเลยงัว อ่า รูปต่อไป เป็นรูปครอบครัวนะคะ ครอบครัวหนูนิดปลูกอะไรลูก ปลูกผัก เอาคำว่าผักตรงนี้เขียนลงมาเลยค่ะ ครอบครัวหนูนิดปลูกผักสวนครัวไว้กินและขายอ่าเห็นไหมประโยคจะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะอ่าประโยคแรกพี่กุ้งเลี้ยงไก่ ไก่ออกไข่ทุกวันรูปที่สอง ลุงต้นเลี้ยงงัว แม่งัวให้น้ำนมไว้ดื่มและขาย รูปที่สามครอบครัวหนูนิดปลูกผักสวนครัวไว้กินและขายอ่าวันนี้ทำสองหน้านะคะพัฒนาภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเรากันไปต่อกันในวิชาอื่นนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาลสามมาเจอกับครูปอในวิชาเสริมภาษาไทยนะคะอ่าช่วงนี้เราจะต้องมีการเสริมนะคะเสริมวิชาให้นักเรียนไปด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆจะขึ้นป หนึ่งแล้วเนาะครูครูปอก็อยากจะเสริมทั้งภาษาไทยคณิตศาสตร์ให้นักเรียนนะคะอ่าวันนี้ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ อ่า วันนี้นะคะครูปอจะให้นักเรียนเขียนตัวพยัญชนะตามแบบในช่องสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือให้สวยงามนะคะนักเรียนดูสิคะพยัญชนะไทยมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวคะ สี่สิบสี่ตัวนักเรียนท่องได้หรือยังอ่าถ้ายังไม่ได้ต้องหัดฝึกท่องนะคะอ่าแต่วันนี้เราจะมาหัดเขียนก่อนนะคะอ่าให้นักเรียนดูนะคะอ่าพยัญชนะตัวแรกก็คือกอไก่ใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนกอไก่ตามแบบนี้เลย พยัญชนะต่อไปก็คือขอไข่นะคะ ก็เขียนขอไข่ ตามช่องนี้เลยอ่าตัวตัวต่อไปก็เป็นขอขวด อ่า ตัวต่อไปก็เป็นคอควาย อ่านักเรียนก็เขียนให้ครบทุกตัวนะคะทุกพยัญชนะเลยนะคะวันนี้ไม่ยากเลยนะคะจะเป็นการทบทวนการเขียนนะคะแล้วก็การอ่านนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันกับครูปอในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ